สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเปลี่ยนฟิล์มหน้าจอ Ford Focus ที่จริงว่าคลิปว่าจะทำนานแล้วครับคลิปสำหรับการเปลี่ยนแต่พอดีเพิ่งได้ฟิล์มมาที่สั่งมาจาก Lazada รถผมนี่เป็นรถปี สองพันห้า นะครับ แล้วก็ฟิล์มมันเสื่อมสภาพหมดแล้วมองไม่เห็นตัวหนังสือ ก็อายุรถประมาณ สิบเจ็ด ปี นี่ครับ ส่วนวิธีการถอดเรือนไมล์นี้ ผมจะข้ามไปเลยนะครับ ถ้าใครอยากรู้ก็ให้ไปดูคลิปวิธีการถอดเรือนไมล์ นี่ผมจะข้ามมาในขั้นตอนการถอด จอ แอล อี ดี ก็หลังจากที่เราถอดเรือนไมล์แล้วจอ แอล อี ดี เนี่ยมันก็จะ อยู่ใต้แผ่นสีดำเนี่ยแผ่นที่เป็นตัวเลขตัว ความเร็วแล้วก็ ค่อยๆง้างไอ้ตัวแผ่นสีดำขึ้นมา ก็จะเห็น contactor มัน ครับมันจะเป็น pin แล้วก็ใช้ปลายมีดนะครับ งัดขึ้นเบาๆ ไม่ต้องกลัวแตกนะครับนะครับ ขาขา contactor มันค่อนข้างยาว พองัดเสร็จปุ๊บ แล้วก็ดึงดึงออกมาได้เลย เนี่ยตามรูปเลย นี่สภาพ ฟิล์มอายุ สิบเจ็ด ปี ตัวนี้ผมคิดว่า part ตัวนี้น่าจะเปลี่ยนได้ทั้งชุดนะครับ เพราะเห็นมันมีหมายเลข part อยู่ ถ้าใครสามารถหาได้ก็ หาซื้อได้ก็น่า น่าจะเปลี่ยนได้ทั้ง ทั้ง ทั้งชิ้น ส่วนวิธีการ แกะฟิล์มออกจากกระจก ผมก็จะใช้ใบมีดนี่ครับ งัดขึ้น แกะขึ้น ค่อยๆแกะ ค่อยๆเล็มออก นะครับ แต่ไม่สะดวกหน่อยเพราะว่าวันนี้ลืมเอาขาตั้งกล้องมาใช้มือเดียว ก็เดี๋ยวผมก็จะตัดไปถึงขั้นตอนที่ แกะฟิล์มเลย นะครับ อันนี้ให้ดูก่อนว่า ใช้มีด ปลายมีด งัดออกมา ฟิล์มมันจะติดอยู่กับกระจกนะครับต้องระวังนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆงัดค่อยๆเล็มออกไปเพราะว่า เดี๋ยวกระจกมันจะหักเพราะว่ากระจกมันค่อนข้าง บาง แต่เดี๋ยว ให้ระวังตรงขาขาที่เป็นพินด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะงอหรือหักเสียรูป จะใส่ยากงานจะเข้าอีก ครับหลังจากที่เราแกะฟิล์มแล้วนะครับตรงมันก็จะเป็นคราบกาวตรงกระจก นี่น่าจะเป็นคราบกาวแห้งๆครับ นี่เราก็จะต้องทำขูดขูดคราบกาวออก นี่วิธีการเอาคราบกาวออกนี่ผมก็จะ ใช้แอลกอฮอล์นี่ครับแอลกอฮอล์ล้างมือนี่แหละ ฉีดฉีดละลายมันก่อนแล้วก็ใช้ ปลายคัตเตอร์ค่อยๆขูดออกขูดออก แต่ต้องขูดเบาๆเนี่ยขูดอย่าขูดแรงเดี๋ยวกระจกเป็นรอยหรือกระจกแตกได้ นี่ครับเป็นฟิล์มที่เราลอกออกมา มันก็จะมีคราบกาวทั้งสองด้าน นี่ครับกาวแห้งๆแข็งเลยครับ ก็ค่อยๆขูดค่อยๆเล็มไปนะไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆพอดีผมใช้มือเดียวไม่ถนัด เดี๋ยวจะ ตัดไปถึงตอนที่มันเสร็จแล้วเลย นี่ครับหลังจากที่เราขูดกาวแล้วทำความสะอาดแล้ว สภาพก็จะเป็นประมาณนี้ครับใสๆกระจกก็ไม่เป็นรอยนะเพราะว่าเรา ขูดเบาๆแล้วก็ค่อยๆเล็มออก นะครับสภาพขาพินอะไรก็ยังปกติ โอเคขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะ มาตัดฟิล์มกัน เราก็ใช้ฟิล์มที่เราลอกมาเนี่ยครับทาบกับฟิล์มใหม่ที่เราได้มา ครับ ซื้อมาแผ่นเบ้อเริ่มเลยใช้นิดเดียว คิดว่าคงใช้ได้อีกนานครับ น่าจะ หรือใครอยากได้เม้มมาขอได้นะครับ เพราะว่าผมใช้แค่นิดเดียวครับ ในฟิล์มที่เราตัดออกมาเนี่ยมันก็จะมีฟิล์มใสๆติดอยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับ ให้เราลอกฟิล์มใสที่อยู่บนฟิล์มเนี่ยออกแล้วก็เอาด้านที่ที่มีฟิล์มติด คว่ำหน้าไปเพื่อติดเข้ากับจอ แอล อี ดี ของเราเพราะว่า ด้านที่มันมีฟิล์มใสเนี่ยมันจะมีกาวบางๆติดอยู่ ครับแต่ก่อนติดนี้เราจะต้องฉีดน้ำหรือ แอลกอฮอล์ในที่นี้ผมใช้แอลกอฮอล์นะครับ ฉีดละลายกาวแล้วก็ เอาฟิล์มที่เราตัดมาแปะแปะลงไปในจอ แอล ซี ดี แล้วก็รีดรีดให้แอลกอฮอล์มันออกออกให้หมด เหมือนมันคล้ายๆกับติดฟิล์มรถยนต์นะครับคือไล่หลังจากที่ติดฟิล์มลงไปแล้วฉีดน้ำใส่กระจกปุ๊บแล้วก็เอาฟิล์มลงไปติดแล้วก็ไล่ให้มันเป็นสูญญากาศ พอน้ำหมดแล้วฟิล์ม กาวมันก็จะแห้ง หลังจากติดรีดน้ำออกแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จอก็จะใสๆ ไม่ขุ่นมัวเหมือนก่อน ก่อนแกะออก นะครับ เราก็เช็คทำความสะอาด ก่อนที่เราจะไปติดตั้งเข้ากับเรือนไมล์ของเรา คราบเหนียวๆนี่มันก็จะมีทั้งสองด้านนะครับ ใน ส่วนหนึ่งอยู่กับฟิล์มที่เราติดลงไปใน แอล ซี ดี อีกส่วนหนึ่งก็จะ ติดมาตรงฟิล์มใสๆครับ พอจับดูก็จะรู้ว่าด้านหนึ่งเหนียวด้านหนึ่งไม่เหนียว นี่เราก็มาเริ่มใส่จอ แอล อี ดี เข้ากับเรือนไมล์ครับ ก็ให้ระวังนิดหน่อยครับ ตอนที่ใส่มันก็จะมี ตัวล็อกอยู่สี่มุมครับ ใส่จอให้เข้าเข้าล็อกมัน คือเบื้องต้นเราเราต้องใส่พินลงไปก่อนนะครับ ใส่พินให้ลงล็อกก่อน แล้วค่อยเราเราค่อยขยับตัวจอ แอล อี ดี เนี่ย ให้เข้ากับมุม ค่อยๆดันค่อยๆ นะครับ มันจะมีมุมอยู่ สี่มุมตัวล็อกบนบนสองล่างสอง การใส่ก็คือให้ จอ แอล อี ดี ด้านบนเนี่ยเข้าไปอยู่ใต้ตัวล็อกด้านบนก่อน หลังจากนั้นเราก็ พอด้านบนมัน ล็อกได้เสร็จปุ๊บเราก็ดันตูดตรงจอ แอล อี ดี ให้มัน ดันไปข้างหน้านะครับ ดันเบาๆ มันก็จะลงล็อกของมันเอง ดันให้มันสไลด์ไปข้างหน้า ดันที่ตูดตรงไอ้ฝั่งที่มีพินนะครับ ดัน สไลด์ไปด้านหน้าปุ๊บ มันก็จะเข้าล็อกของมันแล้วเราก็ ค่อยดึงขยับกลับมาข้างหลังนิดหน่อย แค่นั้นครับ มันก็จะอยู่แล้ว ตัวล็อกด้านล่างก็จะมีครับสองมุมด้านล่างที่ปลายคัตเตอร์ชี้อยู่นะครับ ด้านล่างซ้ายขวา มันจะล็อกนิดเดียวครับกด มันจะแค่ขบขบเหลี่ยมกับจอ แอล อี ดี นิดเดียวทั้งบนและทั้งด้านบนและด้านล่าง ก่อนที่จะประกอบเรือนไมล์นะครับให้ปรับเข็ม ทั้งสี่เข็มเรามาที่ศูนย์ก่อนนะครับเพราะว่า มันจะไม่กลับไปเองอัตโนมัติของมัน นี่ครับ หลังจากเปลี่ยนจอ แอล อี ดี แล้ว เห็นไหมครับ จอมาสดใสเหมือนเดิมแล้ว เหมือนรถใหม่เลยครับ หลังจากทนใช้จอมัวมัวมา หลายปี ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการเปลี่ยนจอ แอล อี ดี เพราะว่าขั้นตอนที่ ทำมาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะละเอียดพอสมควร หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ผมช่างสามัญประจำบ้าน สวัสดีครับ